ประเภทกลอนสุภาพค่ะ ในโอกาสนี้ค่ะ ดิฉันขอเรียนเชิญคุณอดุลจันทรศักดิ์ค่ะ ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ หนึ่งในคณะกรรมการค่ะ ประเภทกลอนสุภาพ ขึ้นมากล่าวนะคะ สรุปภาพรวมของการประกวดในปีนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียน พระท่านพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุข ท่านองคมนตรี ท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรตินะครับ ผมได้รับมอบหมายให้มา พูดถึงเรื่องของการประกวด บทกวีซึ่งจะมี ทั้งประเภท นักเรียนและประชาชนนะครับ มีผลงานของนักเรียน ที่ส่งเข้ามาประกวดทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้า สำนวน ของประชาชนมี สามร้อยสี่สิบหก สำนวนนะครับ ทั้ง เกือบ ห้าร้อย สำนวนนี้ได้ผ่านกระบวนการ คัดกรองมาจากคณะอนุกรรมการ นะครับ ซึ่งมีคุณพินิจนิรัตน์ เป็นผู้แทน ผู้ทำหน้าที่ในการคัดกรองนะครับ เข้ามาสู่คณะกรรมการ ซึ่งประกอบด้วย คุณนวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ ศิลปินแห่งชาติ สาขาวรรณศิลป์นะครับ เป็นประธาน ซึ่งท่านควรจะเป็นผู้ขึ้นมาประกาศหรือผู้เป็นผู้บอกเล่าถึงบรรยากาศของ การคัดกรองการตัดสินนะครับ แต่ว่าท่านไปอ่านบทกวีอยู่เพื่ออะไรแล้วก็เหนื่อยแล้ว ก็ต้องเป็นผม มีคุณจิรนันท์ พิศปรีชานะครับ กวีศรีไร้ครับ เป็นกรรมการ มีคุณพิบูลศักดิ์ นครพลนะครับ ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ และมี บาทหลวง อนุสรณ์ นะครับ บาทหลวงอนุสรณ์แก้วขจรท่านเป็นกรรมการด้วยนะครับ บรรยากาศของการตัดสินนั้น เป็นไปด้วยความ ละเอียดรอบคอบนะครับ แล้วก็มีการถกเถียงใช้เวลานานมาก ถึงขนาดที่ต้องมีการลงคะแนนนะครับ ลงคะแนน คุณจิรนันท์ผู้ไม่เคยไว้ใจใครเลยก็บอกให้ลงคะแนนด้วยวิธีลับนะครับ นะครับ จนกระทั่งถึง รอบสุดท้ายตัดสินกันด้วย ความไม่รู้ว่างานที่ส่งเข้ามานั้นเป็นของผู้ใดดูแต่เนื้องานนะครับ แล้วก็ได้ผลการตัดสินหลังจากที่เราประชุมกัน เกือบสี่ชั่วโมงนะครับ ทางคณะ ผู้จัดซึ่งเขาเตรียมในเรื่องของเวลานี้เขากล่าวว่า เริ่มประชุมเมื่อบ่ายสองโมงเมื่อตอนสิบนาฬิกาแล้วก็น่าจะเสร็จตอนเที่ยงนะครับ ปรากฏว่าเสร็จเกือบบ่ายสองโมงนะครับ ท่าน คุณพ่ออนุชาก็นั่งอยู่ด้วยก็ เลยเวลาอาหารไปเกือบสองชั่วโมงแล้วก็ได้ผลออกมานะครับก็เป็น ประเภทนักเรียน ที่ชนะเลิศหนึ่งรางวัล รองชนะเลิศสองรางวัลครับ เช่นเดียวกับประเภทประชาชนก็คือชนะเลิศหนึ่งรางวัล และรองชนะเลิศสองรางวัล ซึ่ง มีความ ทัดเทียมกันมากนะครับ เราเสียดายมากถึงขนาดต้องตัด ออกไป หนึ่งชิ้นนะครับ ผมเป็นผู้เสนอในที่ประชุมว่าเพิ่มอีกอีกหนึ่งรางวัลได้หรือไม่ นะครับเพราะว่าคะแนนมันเท่ากันเลย คนที่ปฏิเสธก็คือคุณณรงค์ฤทธิ์หรือปะการังเนี่ยครับบอกเพิ่มรางวัลไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจว่าต้องเอาออกไป ทั้งสามชิ้นในประเภทนักเรียนและประเภทประชาชนนั้นจึงเป็นการคัดเลือกมาอย่าง ของแท้อย่างยุติธรรมอย่างไม่รู้ ว่าผู้ใดเป็นผู้เขียนนะครับ จนกระทั่งเสร็จแล้ว คณะฝ่ายเลขานุการจึงได้บอกว่านี่คือผลงานของใครและก็มากำชับ ก่อนที่จะขึ้นตอนนี้ว่ายังเป็นความลับอยู่นะครับก็ ก็คงไม่บอกแล้วครับว่าใครเป็นผู้ได้รางวัลนะครับก็อีกสักครู่ก็คงรู้นะครับ เรื่องของการประกวด บทกวีของอุเชนีที่ ปีนี้เป็นปีที่สี่นั้นเนี่ยจะให้ความรู้สึกที่ แตกต่างไปทุกปีทุกปีนะครับ ลีลาความหลากหลายความคิดนะครับ ความเป็น วรรณศิลป์ในงานแต่ละชิ้นในแต่ละปีนั้นไม่มีซ้ำกันเลยนะครับปีนี้ก็เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเมื่อท่านได้รับทราบว่าเป็นงานชิ้นใดของ กวีผู้ใดแล้วขอให้ท่านได้อ่านแล้วก็ชื่นชมกับผลงานของกวีต่อไปด้วยครับ
ผู้จุดประกายใจให้
ขอขอบพระคุณครับ
กระจ่าง ขอบฟ้าเพลง เธอส